สวัสดีครับล้อหมุนออนทัวร์นะครับวันนี้นะครับผมได้มีโอกาสมากางเต็นท์ที่สวนผึ้งนะครับณราชบุรีนะฮะ วันนี้ผมตั้งใจมาเลยนะครับ นะฮะอยากจะมาที่นี่นะครับ ไร่ยุทธนาเกษตรสวนผสมนะครับนะฮะ นี่นะครับ ไร่ยุทธนาเกษตรสวนผสมนะฮะกางเต็นท์เขาเขียนราคาชัดเจนนะครับ แปดสิบบาทต่อคนต่อคืนนะครับ เด็กฟรีพายเรือคายักนะฮะไฟฟ้าฟรี ไวไฟ ฟรีอาหารเครื่องดื่มราคาบ้านๆนะครับด้านในเลย ที่ผมตัดสินใจมาที่นี่เพราะเพราะนี่เลยนะครับเพราะว่ามัน คือมันราคามันดีต่อใจมากเลยเดี๋ยวนี้หายากนะครับลานกางเต็นท์ที่ราคา แปดสิบบาทเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะไปเจอร้อย ห้าสิบกับสองร้อยนะครับบางทีก็สองร้อยห้าสิบเดี๋ยวนี้ราคากระโดดไปไกลมากเลยครับ อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะรีวิวแบบกระชับกระชับให้เลยนะครับตอนนี้กำลังขับเข้าไปนะฮะ
ต้องลงทะเบียนด้วยนะ
เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวไปหาที่ หาที่ก่อนนะฮะ
โอเคค่ะ ณ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ที่ลานกางเต็นท์ไร่ยุทธนานะคะ ก็ เขาก็จะมีสถานที่ที่กว้างนะคะ แล้วก็ติดติดน้ำนะคะ ส่วนวันเนี้ยที่เรามากันเนี่ย ค่อนข้างที่จะกลัวฝน เพราะว่าวันนี้ฝนมันก็ตกทั้งวันเนาะ มันครึ้มทั้งวันเราก็เลยเลือกจุดที่ว่ามี เป็นแบบว่าเนี่ย ที่บัง <laughs> บังฝนให้เราอะนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีให้เยอะเลยนะคะ เป็นแบบโดมแบบเนี้ย แบบซุ้มแบบเนี้ยค่ะ นะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบแบบว่าอยู่โล่งๆอะนะคะ เขาก็จะมีซุ้มให้ เขาก็จะมีให้เลือกนะคะ มา เดี๋ยวเราจะพาไปเดินชม บรรยากาศภายในลานกันนะคะ อ่า นี่ ลานนะคะ ก็จะปูเป็นเป็นหญ้านะคะ ที่ว่าเรียบแล้วก็นุ่มนะคะ ไม่มีก้อนหินก้อนใหญ่ๆ หรือว่า ทรายอะไรแบบนี้ค่ะ เวลาเรานอนเราไม่เจ็บตัวนะคะ ก็วันนี้ก็มีคนมากางไม่เยอะนะคะ แต่ก็บรรยากาศเงียบสงบดีก็เป็นธรรมชาติมากๆเลยเนี่ยเราก็เลือกกางได้เลยนะคะ ว่าจะกางตรงไหนนะคะ ที่เขาค่อนข้างสวยนะคะ ตรงนี้ ค่ะ ก็ วันนี้ฝนตกค่ะครึ้มทั้งวันเลยนะคะ นี่อันนี้ก็ กำลังกางนะคะ <laughs> ค่ะ อ่า เราจะพามาดูตรงแม่น้ำนะคะ ก็เขาก็จะมีกิจกรรมให้เราเล่นด้วยนะคะ ที่นี่ก็คือจะมีการพายเรือพายักนะคะ ฟรี ไปยืมอุปกรณ์ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชูชีพหรือว่าตัวเรือเนี่ยคือเขาก็จะให้เรามาพายเล่นได้เลย นะคะ ส่วนค่าบริการนะคะของในส่วนของไร่ยุทธนาเนี่ยจะอยู่ที่ท่านละแปดสิบบาทนะคะ เด็กฟรีนะคะ ก็จะมี ไวไฟ ให้ใช้ฟรีนะคะ มีร้านอาหารสั่งข้าวได้นะคะ สั่งข้าวสั่งอาหารหมูกระทะอะไรเงี้ยได้นะคะ ก็คือเขาก็จะปิดสองทุ่มนะคะ ทางร้าน ที่นี่ค่อนข้างโอเค แล้วก็ค่อนข้างถูกใจเรานะคะ เพราะว่าราคาเขาเป็นธรรมมากเลย <laughs> ราคาเขาเป็นมิตรด้วย แล้วก็ ถูกใจในส่วนของตัว พื้นพื้นนะคะ พื้นที่เราจะมากางเนี่ยคือ มันไม่มีหินเป็นก้อนใหญ่ๆนะคะ เรารู้สึกว่าเวลาเราไปกางทุกที่เนี่ย บางที่เนี่ยมันจะเป็นหินน่ะ มันตะปุ่มตะป่ำเวลาเรากางเราปูพื้นปูนอนเนี่ยเราจะเจ็บหลังมากๆนะคะ แต่ที่เนี่ยคือดี นะคะ ก็คือจะเรียบ ไม่มีหิน ส่วนด้านในเนี่ยนะคะ ที่ว่าเป็นซุ้มเนี่ยค่ะ ด้านในอ่ะเขาจะปูเป็นทรายนะคะ เป็นทรายหมดเลย อ่า เวลาเรามากางเนี่ยเราก็จะมีเป็นพวกอ่า ผ้าใบอะไรของเราอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ เราก็กางไปบนทรายได้เลย ถามว่าดีค่ะ <laughs> สะดวก ค่ะ นุ่มนิ่มแน่เลยเหมือนมันเป็นที่นอนนุ่มๆให้เราได้เลยนะคะทราย อ่า ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ ติดภูเขาเลยนะคะ ติดภูเขาแล้วก็จะมีติดแม่น้ำนะคะ นี่อ่า และที่สำคัญนะคะ หนึ่งอย่างที่ลืมบอกไปก็คือที่นี่เขาจะมีตัวจุดเชื่อมไฟให้เรานะคะ แทบจะทุกจุดเลยค่ะ อย่างเช่นตรงเนี้ยค่ะ ถ้าใครนอนริมน้ำนอนกางเต็นท์ติดริมน้ำนะคะ ก็จะมีเสา แล้วก็จะมีปลั๊กให้ เราเตรียม เราเตรียมปลั๊กไฟมานะคะ ก็มา ต่อสายปลั๊กไฟได้เลย ก็จะมีให้ทุกจุดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องไฟฟ้านะคะ มีไฟฟ้าให้ใช้ มีปลั๊กไฟให้เรา ต่อได้เลย ส่วนห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำจะอยู่ด้านหลัง จะมารีวิวในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเนี่ยจะแยกนะคะ ชายหญิงนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำผู้หญิงนะคะ ซึ่งก็ด้านหน้ามันก็จะดูรกๆหน่อยไม่รู้ทำไม หรือว่าเขาไม่เปิดใช้หรือเปล่า แต่เปิดใช้แหละ <laughs> เขาเปิดไฟนะคะ ข้างหน้าอาจจะรกนิดนึง แต่ว่าข้างเขาก็จะมีเนี่ย เห็นไหมสีดำๆกั้นให้ด้วยเพื่อความปลอดภัยนะคะ อ่า เขาก็ ดีเหมือนกันนะคะ เนี่ยมีม่านดำๆกั้นให้เรา เป็นของผู้หญิง นะคะ โอเค เดินเข้ามาก็จะเจอห้องน้ำนะคะ จะมีทั้งหมดสี่ห้องค่ะ อืม เปิดเข้ามาก็จะเจอ ก็จะมีเป็นฝักบัวนะคะ อาบน้ำได้ มีตะกร้าใส่ของนะคะ มีห้องน้ำ มีโถส้วม สะอาดค่ะ ห้องน้ำสะอาดนะคะ โอเค ห้องน้ำสะอาด นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ อ่า ก็จะมีให้ทั้งหมดสี่ห้องนะคะ ในส่วนของผู้หญิงนะ เหมือนกันนะคะ ทุกห้อง นี่ อ่า เหมือนกันนะคะ แต่ห้องนี้ไม่มีที่ฝักบัวนะคะ จะมีฝักบัว ห้องนี้จะมีฝักบัวนะคะ มีฝักบัวให้สองห้องนะคะ ค่ะ ห้องสุดท้ายมีน้องผู้หญิงเข้าอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ห้องน้ำ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำผู้ชายกันนะคะ ห้องน้ำผู้ชายจะเดินลงไปอีกนะคะ อ้อ เราจะเจอที่ล้างจาน <laughs> นี่ค่ะ ที่ล้างถ้วยล้างจานจะอยู่ตรงส่วนนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นก๊อกน้ำให้เลย น้ำค่อนข้างแรงเลยนะคะ มีสองก๊อกนะคะ ล้างจานล้างอะไรได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะ ถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำของผู้ชายค่ะ ห้องน้ำของผู้ชายนี่ก็คือจะอยู่ติดกับทางลงเลยนะคะ ทางที่เรากางเลยนะคะ ผู้หญิงก็จะเหนื่อยนิดนึงนะคะ <laughs> บอกไว้ก่อน เพราะต้องเดินผ่านห้องน้ำผู้ชายไปทางนู้น แต่ก็ถ้ากลางคืนมืดๆดึกๆก็ถ้าใครรีบก็เข้าห้องน้ำผู้ชายเลยค่ะ <laughs> นะคะ นี่ห้องน้ำผู้ชายนะคะ ก็จะเหมือนกันค่ะ แต่ห้องน้ำผู้ชายตรงนี้จะเปิดโล่งให้เลยนะคะ จะไม่ได้มีแบบมิดชิดเหมือนของผู้หญิงนะคะ ก็จะมีที่อาบน้ำที่โถส้วมเหมือนกันหมดนะคะ ห้องน้ำผู้ชายจะมีทั้งหมดสามห้องนะคะ อืม จะมีทั้งหมดสามห้องค่ะ สะอาดเหมือนกันนะคะ ห้องน้ำผู้หญิงกับห้องน้ำผู้ชายจะความสะอาดจะเหมือนกันเลยนะคะ โอเค อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ อ๋อ อันนี้จะเป็นโถนะคะ โถ โถฉี่ของผู้ชายนะคะ ที่ว่าฉี่อย่างเดียวก็คือจะมาเข้าตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเค ไป เราลงไปดูข้างล่างกันนะคะ <sighs> ทางลงก็จะเป็นเนินนะคะ ก็จะเหนื่อยนิดนึง <laughs> ก็จะเจอนะคะ รถของเราจอดอยู่ หน้าศาลาของเราเลยนะคะ นี่ โอเค มีถังขยะอะไรให้พร้อมเลย แล้วก็มีรถเข็นให้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่จะไปกางข้างในตรงนู้นนะคะ ก็จะมีรถบริการเข็นของให้เรานะคะ แต่เราเข็นเองนะ มีรถให้แต่เราเข็นเองนะคะ นี่ห้องนอนน้อยกอยใจของเรา ถึงแล้ว กางเสร็จแล้วนะคะ พร้อมนอนนะคะ โอเค
ครับตอนนี้ก็ถึงเวลานั่งชิลทุกทีนะฮะ ตรงนี้กำลังต้มโคล้งนะครับ ต้มโคล้งนะฮะ <laughs> วันนี้มาแบบว่าเราไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยวเนาะ ฮะ โบ
อืม
เราไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยวเนาะ
อืม
ก็คือ คือผมมาทำงาน ก็คือผมมาทำงานที่นี่ก็ ไม่อยากนอนโรงแรมแล้วครับ ก็ แล้วก็ประหยัดด้วยนอนนอนนอนเต็นท์ก็นะฮะ ราคาค่ากางเต็นท์แค่สองคนร้อยหกสิบแต่ถ้าผมไปนอนรีสอร์ทถ้าแถวนี้ก็น่าจะ พันกว่าบาทแปดร้อยเก้าร้อยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ ชิวๆไปนะครับ วันนี้ก็เลยกินแบบง่ายๆนะฮะ นะต้มมาม่ากินเล่นๆแล้วเราสั่งข้าวกล่องมาแล้วนะสองกล่องนะ
สั่งมาแล้ว
ครับ บรรยากาศดีมากเลยนะที่นี่นะบอกเลย